โอ้ หวานจังเลย น้ำซุปหวานผักกาดขาวหวาน นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเป๋าฮื้อกันก่อนดิพาต้ารู้จักเป๋าฮื้อไหม กินได้หรอกกินได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเอาใหม่ คุณผู้ชมนี่คือเป๋าฮื้อที่บอกมาขายเป็นเป๋าฮื้อแห้ง นะครับมันจะเป็นเป๋าฮื้อแห้งที่ไม่ใช่เป๋าฮื้อทำยานะอันนี้เป็นเป๋าฮื้อทำอาหารมันไม่เหมือนกันนะนี่ครับเป็นตัวแบบนี้เลยนะสวยมากเลยนะใสๆตัวนี้ เอามาทำน้ำซุปน้ำแดงต้มแบบไก่ตุ๋นอะไรอย่างนี้อร่อยมาก แล้วก็เอามาแช่น้ำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้พอแช่น้ำไว้แต่ผมแช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะประมาณนี้ทีนี้ ผมต้องทำให้ดูนิดนึงพี่ต้องดึงตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือน ขี้มันอะออกหน่อย นะครับตรงเนี้ยตรงหัวมันจะเป็นจุดดำๆเนี่ยผมดึงออกมามันจะเป็นจุดดำๆอยู่แล้วก็เอาไปล้างหน่อย หั่นตัวหอยเป๋าฮื้อก่อน อันนี้หั่นพี่ไม่ต้องหั่นเล็กมากก็ได้เดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปไปเดี๋ยวเราจะมาราด แล้วก็ใส่ลงไปต้มในน้ำซุปเลยครับแบบนี้เลย แล้วก็กินได้เดี๋ยวพอต้มไปสักพักนึงกินได้อร่อยด้วยหนึบ เหมือนเป๋าฮื้อกระป๋องเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ น้ำซุปจะหวานมากเลย แล้วก็ต้มไปครับให้น้ำมันหวาน เอาละครับใส่ซอสถั่วเหลืองลงไป กะประมาณช้อนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมน้ำประมาณ 500 ml แล้วก็ ซีอิ๊วขาวอีกช้อนหนึ่ง นะครับน้ำประมาณ 500 ml นะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนน้ำแดงราดหน้านะจะมีน้ำเยอะๆหน่อยนะครับ น้ำตาลสักช้อนหนึ่ง
ตาดีสตูตาลา
ใส่ไป
ยา
น้ำตาลช้อนหนึ่งให้ออกหวานหน่อยจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบจีนเลยบางทีเขาไม่ใส่น้ำตาลหรอกแต่คนไทยกินหวานนิดๆเนี่ยผมก็ปรุง แล้วก็น้ำมันหอย อีกสักช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะ ให้น้ำมันดูข้นๆสวยๆเดี๋ยวเราจะย้ายเป๋าฮื้อไปตั้งไว้ข้างๆเพราะมันต้องตุ๋นนานๆระหว่างนี้ผมขอเติมน้ำนิดนึง เพราะเดี๋ยวต้มไปเรื่อยแล้วมันจะงวด
Yeah.
นะครับผมอยากได้น้ำให้มันเหลืออยู่ประมาณ1ถ้วยที่จะเอาไปราดต้องเคี่ยวนานๆนะครับไม่งั้นเป๋าฮื้อแห้งแบบนี้มันจะแข็งนะครับ อันนี้ผมว่าผักกาดขาวพี่ผักกาดแก้วผักกาดขาวได้ผักกาดแก้วได้คะน้าก็ได้นะครับพี่
ขอยูทูบ
ครับเดี๋ยวเราจะเอามาผัดนะครับตัวนี้ ใส่ไว้ในอ่างผสมแบบนี้ได้เลยครับ ครับไม่ต้องปรุงอะไรนะครับผมใส่กระเทียมลงไปครับผมแล้วก็ นะครับแล้วก็ใส่นี่ผักกาดแก้วลงไปผัดเอาไปผัดแบบนี้นะครับไม่ได้เอาไปต้มนะใส่เกลือเล็กน้อย ผัดให้มันเกรียมอย่าเอาไปลวกอย่าเอาไปลวกถ้าไปลวกแล้วมันราดซอสแล้วมันจะจืดๆไปเลยแล้วผมก็เอาน้ำซุปที่เตรียมไว้ตอนแรกใส่ลงไปหน่อย นะครับผมแบบนี้ไม่ต้องไปใส่เครื่องปรุงอื่นใส่เกลือนิดนึงเพื่อไม่ให้สีมันคล้ำนะครับตอนแรก เนี่ยผัดจนสุกและกรอบแล้วเนี่ย ผมให้ดูนะผักที่จะแบบมีความเกรียมแบบเนี้ย เห็นไหมรอยไหม้อย่างเงี้ยนะครับแบบเนี้ย มันจะทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับมันจะมีความหอมจากกระทะ อ่ะอันนี้ได้แล้ว เรียบร้อยแค่นี้สุกแล้วถ้าไม่มีเป๋าฮื้อก็เป็นเห็ดหอมไปเลยก็ได้แต่ว่าอาจจะได้น้ำซุปที่ไม่หอมไม่กลมกล่อมเท่าแต่ถ้ามีเป๋าฮื้อก็ได้แบบผมแบบนี้เอาผักไปผัดอย่างนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวให้อันนี้มันเดือดไปสักพักหนึ่งวิธีดูว่าใช้ได้หรือยังพี่ดูว่าเป๋าฮื้อนิ่มหรือยัง ถ้าเป๋าฮื้อยังไม่นิ่มเดี๋ยวกินไม่ได้ นะครับให้เป๋าฮื้อนิ่มๆแล้วเดี๋ยวทำใส่แป้งมันเป็นน้ำแดงแล้วมาราดได้เลย นะครับก่อนจะใส่แป้งมันชิมก่อนได้นะ อะไรนี้ก็น่าจะใกล้นิ่มแล้วแหละเพราะว่าผมเอาเป๋าฮื้อไปแช่น้ำไว้ก่อนขออนุญาตชิมนะครับ หอมมากเลยอะ เวลาผสมแป้งมันทำราดหน้าเนี่ยอัตราส่วนง่ายๆนะครับ1:1ขออนุญาตเทสดูก่อน หนึบแล้วนิ่มแล้ว อร่อย หนึบมากเลย เอาแล้วใช้ได้แล้ว โหอร่อยอ่ะ มันหอมมากคุณผู้ชม
หอมมาก
หอมมากอ่ะใช่เป๋าฮื้ออ่ะทีนี้ก็ต้องใส่ที่เหลือก็น้ำมันงาครับ น้ำมันงาต้องใส่หลังแป้งนะเคล็ดลับนี้ผมบอกตลอดนะ ถ้าใส่ก่อนกลิ่นหอมมันจะหายไปตอนใส่แป้งนะครับผมที่ผมก็หยอดพริกไทย นี่จริงๆแล้วนี่มันคือราดหน้าที่ไม่มีเส้น ถ้ากินแล้วคือไม่อ้วนแล้วเป็นราดหน้าเป๋าฮื้อด้วย ดูดีมากอ่ะคุณผู้ชม นึบนึบกึบกึบ สะใจอ่ะ